ร้านไรหลัง
พี่พูนคะ
ครับ
คืนนี้เวลา3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มนะ ให้พี่พูนแอบเข้าไปอยู่ในตำหนักของพระนางมุกดาวัน และฉันจะเป็นเพชรทูลถ้อยความต่อองค์สมเด็จราชาว่าพระนางมุกดามีชู้ แล้วให้พระราชามาดู คุณยืนอยู่ใกล้แท่นบรรทมของพระนาง เมื่อพระราชามาถึงคุณก็วิ่งไปเลย ฉันให้เงินคุณ10,000 บาท
มึงไงเอินกูมื่นวะพระราชาประหารชีวิตกูทีนี้เบี้ยมื่นหนึ่งกับมึงไม่บักเสียใจอีเปรต ร้อยแยกนี่เว้ย มันได้บัวได้เร่งงกเลยกินเราตายดูอีเปรตดู
ฉันยืนยันว่าไม่ตายหรอกค่ะนะ ฉันน่ะพระราชาตอนนี้แล้วแต่ฉันจะว่าไงก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือฉัน ฉันจะบอกพระราชาว่ายังไงยังไงอย่าฆ่ากระรอกไอ้โค่นมะพร้าว
หลงเป็นชูกับเมียเจ้าเมืองไม่ตายโหงอยู่ไหนกูตามมึงที ตายอย่างไร แม่จะไม่เป็นชูข้ามระตำนักกระพิดกฎหมายบนเตียนบ้านผมตายโหงอยู่แล้ว
แต่ฉันยืนยันว่าไม่ตายหรอก
ไม่ทำหรือว่าไงกูตาย
ฉันจะบอกสมเด็จราชาไงแล้วว่าอย่าฆ่ากระรอกไอ้โค่นมะพร้าว
ไม่ความ
หมายความว่าผู้ชายเราที่เมียมีชู้อะ ชู้นี่คือกระรอก เมียเราคือมะพร้าว เราตีชู้ตายก็มันตีกระรอกตาย กระรอกตัวนี้ตายแล้วเมื่อเรายังมีพร้าวอยู่ กระรอกตัวอื่นมันก็จะมากินมะพร้าวเราอีก เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้กระรอกมากินมะพร้าวเราก็ควรจะโค่นมะพร้าวคือฆ่าเมียซะ
ก็กูมาทำไหม พระแม่เจ้ามุกดาวันดีกันนักเร่งกับกู ไม่เอ้ยก็นาดลูกกูใกล้แกยังป้าไปโรงพยาบาลเอง <coughs> เสื้อผ้าเลยแกตัดให้ลูกไงเนี่ยกูที่จุดนี้ก็กูเรานี่กล้องล่วงมาใจหนุ่งได้พวกกล้องล่วงพวกกูงวานโอ้เร็ว กูมาทำไหม
แต่ว่าพี่บุญต้องทำ
ไม่ทำ
พี่บุญคะ
จูบเลยอย่าง
แก้มพี่บุญหอมเหมือนธูป
โอ้นั่นเลยเปรตนี่นะ เป็นขนาดเมียกูแต่เรื่องมันว่าเกมกูมิ้นมันกี่แมว พี่นี่ว่าโอม
ทำไมพี่บุญไม่จูบน้องมั่งล่ะคะ
จริง
ค่ะ หอมไหมคะ
อ้อมบด อ้อมมาเมียเรากัน
จูบอีกไหมคะ กอดมั่งสิคะ อุ้ยพี่ปูนขา
ขา
โอ้ย
อ๋อ
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักรจี้โอ้ยโอ้ย จักรจี้นะ ปล่อยสิเดี๋ยวเยี่ยวรถมือเลย
เดี๋ยวมาตั้ง ที่เต้าหรือเรียนนี่ว่า ไป หลักจันเดียวดิ
ไปทำไมล่ะคะ
สักเดียวนี่
ชักเดี๋ยวทำไมอ่ะ
เดียวอีกเดียวอีกเดียว ที่มันเก้งมันไม่ตูเดี๋ยวดิ
พี่ปูนคะ
ครับ
อดเปรี้ยวแล้วค่อยกินหวานสิคะ
ร้อย
พี่ตามมาในฉันเรียบร้อยแล้วไปรักจันกันเลยค่ะ
ตามานเทศตึงไปหลักจัน
ค่ะ พี่ปูนจะสักกี่ทีก็ได้ เฮินข้ามังกะโลฉันจ่ายเอง แล้วจะมีอาหารบำรุงพี่พูนทุกอย่างเลยพี่อยากกินไข่ลวกไหมอยากกินกระทิงแดงไหมอยากจะกินอะไรบอกมาเลย นะคะ แต่ว่าต้องทำมาเรียบร้อยก่อน พี่เข้าไปอยู่ตำหนักพระนางมุกดาวัน หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปแล้วจะไปนอนกันสักกี่คืนก็ได้เข้าใจไหม ได้ยินไหมคะ
ครับ
อยากได้ก็พรุ่งนี้นะ ไปจัดการเสียทุกอย่างจะเรียบร้อย
ในเร่งบอกว่า ก็ว่าตรยศก็ตรยศละเอียดแม่มอย่าดีเบรนี่กี่ เลือดพอดีเมียรมไปไม่โรดนี่นี่มันตืบเร่งได้เร่งนี่ เคยมั้ง กาบเหยียดผม เคียงนี่
น้องวางแป้นไว้แม่นยำเจ้า เราทำได้ น้องวางแป้นไว้แม่นยำประตูว่าทำได้วางแป้นลายเมียหลวง คนที่เคยห่วงกันนักนะ ร้องไห้น้ำลายตำน้ำตาไปพลางพระกราบทูลเอ้ยกำมูลความ เอ้ยกำมูลความ รันทันดีสตรีเจ้าเล่ห์ บีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้กับพระทูลถ้อยความตรงสมเด็จราชาว่าเมียหลวงมีชู้ ทีนี้เรื่องราวเป็นไงต่อไปติดตามเลยครับผู้ชม โอ้ ฝ่าบาทโอ้ย ฝ่าบาท
รัน
ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝ่าบาทเพคะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะรันทันดี เอาน้ำมูกมาหาน้ำตามาสู่นี่มันเรื่องอะไรฮะ ลุกขึ้นบอกพี่สิ
หม่อมพี่เพคะ เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้ว
เรื่องอะไร
พระพี่นางมุกดาวันค่ะ
มุกดาวันก็ด่าว่าเธอเหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วมุกดาวันก็ทำอะไร
พี่มุกดามีชู้
เหรอ มุกดามีชู้
ค่ะ
นี่ ยัง
ทำไมอ่ะ
แกอย่าลืมนะ การกล่าวหาราชินีว่ามีชู้นั่น โทษมันประหารชีวิตนะกูจะบอกให้ นี่ว่ากูรักมึงกูไม่รักมึงกูฆ่ามึงอ่ะ
แต่ก็มีชู้จริงๆนี่เพคะ
ตอแหล ผู้หญิงเมื่ออย่างมุกดาวันก็คงจะไม่เลวทรามถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่เชื่อเหรอ
ใช่ ระยำบัดซบเลยแกเนี่ยนะ
ถ้าฝ่าบาทไม่เชื่อจะได้ไปทอดพระเนตรไปคะเชิญไปคะ
เอาทำไปสิ มุกดาไม่มีชู้มึงตายโหงอ่ะ
ค่ะ จูงก่อนล่อนไปจากปราสาท ประดงนาต้องวางแผนไว้แน่นะ ประจำนมนำพระราชาไปยังห้องมุกดามาเวลาวิกัน เอ้ยมาเวลาวิกาล พระนางเจ้ามุกดาวัน ผู้หญิงที่บริสุทธิ์ประดุจดอกไม้บานเมื่อยามเช้า แต่ว่าถูกเมียน้อยใส่ร้ายป้ายสีว่าจะมีชู้ ทหารพูน ข้าเก่าเต่าเลี้ยงของนาง ก็ตกอยู่ในอำนาจเนื้อเหลวๆ ระหว่างกระดูกใต้สะดือเท่า3 นิ้วของรันธนี ก็เข้าวนเวียนแท่นบรรทมของเธอ เดินเวียนแทนบรรทมแล้วก็ ทิ้งก้นบุหรี่ไว้มากๆ แล้วก็ยืนเอาสักพักก่อน แน่นอนนะแน่นอนเพคะ เสด็จเข้าไปที่เพคะ ได้ยินกับผู้รู้ได้กับสายตา ได้ยินกับผู้รู้ได้กับสายตาว่ามุกดานุ่มนูจะมีชูมีใจ หนักหน้าน้อใจก็ยิ่งชัว หลอบเล่นชูแก้มป่วยนี่ชัวใจไอ้ หมออุ้มกลุ่มใจเจ้าอย่างไรแต่นู่นนายเนื้อเกลียงตกเตียงนอน มุกดา จะยำตายโหงซะมึงอ้ายโอ้ยโอ้ย ยำยำโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย จุดกระหม่อมโอ้ย จุดกระหม่อมโอ้ย เสียงตึงต่างโครมคราม เมียเข้าใจผิดคิดว่าโจรปล้น เมียตกใจแทบจะช็อกตาย ที่แท้ทูลกระหม่อมหรอกเหรอคะ ทำไมต้องมาเตะตีเมียทั้งหลับ เมียผิดเมียชั่วอะไร ก็ควรจะปลุกให้เมียตื่นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเตะ หม่อมพี่ไปคะ เตะเมียเรื่องอะไรไม่ทราบ ทำไมไม่บอกให้เมียรู้ ทำไมต้องมาเตะกันทั้งหลับ เมียผิดเมียชั่วเรื่องอะไร ทำไมไม่บอกให้เมียรู้
ยำนี่ เลวที่สุด กินกระปากอยากกระท้องไม่รู้เหรอฮะว่าชั่วอะไร
แล้วเมียจะไปตรัสรู้ได้ไงล่ะเพคะว่าเมียชั่วอะไร เมียผิดอะไรเพคะ
มึงอยากรู้เหรอ อ๋อรู้เองไม่เหมือนคนอื่นเขาบอกใช่ไหม กูจะบอกให้มึงก็ได้ว่ามึงชั่วอะไร มึงมีชู้
หม่อมฉันมีชู้
ใช่
หม่อมพี่เพคะ เมียพี่มีชู้ซะแล้วเหรอคะนี่โอ้ย เมียพี่มีชู้โอ้ย เมียพี่มีชู้ แล้วทำไมไม่ฆ่าเมียแล้วก็ทูนหัว มีเหตุมีผลอะไร เมียสาบานที่ไหนก็ได้ ว่าในชีวิตนี้เมียไม่เคยคิดออกนอกใจผัว ใส่ความกันลอยๆแบบนี้มันถูกเรื่องเหรอคะ รังเกียจเมียไม่พึงประสงค์เมียแล้ว ก็บอกเมียตรงๆทำไมต้องมาใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้ เมียกล้าสาบานได้เลยว่าไม่เคยคิดออกนอกใจผัว มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเมียพี่มีชู้ล่ะ
โอ้อยากเอาหลักฐานเหรอ ลุกขึ้นแล้วดูซะ ดูสิ รอยรองเท้าไออูในของใคร กูเคยใส่ไหมไออูแบบนี้ฮะ แล้วนี่ก้นบุหรี่ใคร กูสูบเมื่อไรอะไอ้กรองทิพย์เนี่ยฮะ ไม่ใช่ของชู้มึงเหรอ
รอยรองเท้า ก้นบุหรี่ หม่อมพี่เพคะ เมียพี่โดนก็ใส่ร้ายป้ายสีเสียแล้วโอ้ย พี่พาเมียไปสาบานที่วัดไหนก็ได้ เมียไม่เคยคิดออกนอกใจผัว แต่เมียพี่โดนก็ใส่ร้ายป้ายสีซะแล้ว
ลุกขึ้น
อยากให้น้ำตาชั่วชั่วมาเปื้อนกูนะ ใส่ร้ายป้ายสีบัดซบ เลวที่สุด อยากให้เนื้อตัวที่มันเป็นเสนียดจันไรของแกจะมาแตะต้องข้าสิ บัดซบ แต่เมียยืนยันว่าเมียไปสาบาน ที่ไหนคำสาบานเหรอ คำสาบานนี่มันคือคำออกตัวของคนชั่ว แกเข้าใจไหม คนชั่วย่อมจะสาบานได้แบบนี้ หม่อมพี่ไม่ต้อง ฉันจะฆ่าแกซะก็ได้ แต่ฉันอยากยอมรับว่าฉันน่ะผิด เหมือนกัน แต่ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงที่แก่แล้วมันอย่างเธอนี่จะมักมากในกามคุณถึงขนาดนี้ ฉันคิดว่าเธอไม่ต้องการแล้วนะเรื่องอย่างนี้ ฉันเพิ่งจะรู้ว่าเธอยังต้องการอยู่ รอยรองเท้าไวอูขนาดนี้แสดงว่าทหารหนุ่มใช่ไหม ทหารเกณฑ์ใช่ไหม ไอ้พวกนี้คงจะ ป้อน